สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ จะเป็นคลิป Vanguard B5 ภาษาไทยค่ะ จะเป็นการเจอกันของ deck ไครินะคะจาก nation Lyrical Monasterio นะคะ และ deck ฟอร์เทียนะคะสายเพื่อนของเราได้เองจาก nation เดียวกันเลย Lyrical นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 2 deck นี้นะคะ ความแข็งแกร่งของ deck ไหนจะชนะไปนะคะ ซึ่งก็เป็น deck ใหม่ด้วยนะสำหรับสายฟอร์เทียส่วนคารินี่ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่อัปเกรดร่างแล้วกัน
ใช่ครับ
น้องเก่าอัปเกรดร่างใหม่
ยิงชุบ
ชุบ โดยที่พี่ยาเป็นคนเริ่มก่อนตัดยัง
โอเคขอรับไป โอ้5ใบ
เป็น2ค่ะ
ลดเป็น3ใบแล้วกันครับ ใส่เพื่อน เป็นได้แค่เพื่อน เพื่อน มา stand up Vanguard มิมิช อะไรเนี่ยทาบีไลล่า
แอตเทอร์ไซมิโอ จัวหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบค่ะ ทิ้งขนมปังคอเลยแล้วก็ ต้องทิ้งก่อนเพื่อคุณเดี๋ยวคนไม่รู้ ride ค่ะแอตเทอร์ไซนานามิ skill ของนานามิค่ะ ขอการ์ดจาก drop หนึ่งใบที่เป็นเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าที่ถูกทิ้งได้
ผ่านนะ
ผ่านแล้ว
ไม่ตัวหนึ่ง จุดทิ้งเป็นแบบนี้ ยูดา ไลท์ เป็นตัวของ อัสฮาจิลตัวเริ่มหลังโจการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ ลดคอไปเนี่ยมา
มี skill ไหมน่ะ
คนนี้มี skill อย่างแรกเลยคือสถานะเพื่อน สถานะเพื่อนก็คือตัว vanguard เพื่อนก็มี rear guard เพื่อนก็มีแต่ว่าอันนี้ไม่มีผล ตอนสถานะเพื่อนเนี่ยบอกว่า เมื่อมี unit อื่นในคอลัมน์เดียวกับมัน ตัวมันกับตัว unit อื่นที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันจะเข้าสู่สถานะเพื่อน
จะกลายเป็นเพื่อนกัน
ใช่จะกลายเป็นเพื่อนกันแปลว่าแม้ว่าตัวนั้นไม่อยู่ความสามารถเพื่อนอะแต่ตัวหน้ามีก็เป็นเพื่อนเหมือนกัน
ก็เป็นได้ เพราะไม่ใช่ศัตรูกัน
โอเค skill ของมันนี้บอกว่าถ้ามีเพื่อนใบอื่นอยู่ตอนนี้เพื่อนมี vanguard ที่เป็นเพื่อนใบอื่นตัวมันบวก 2,000 ก็คือ boost หมื่นหรือตีหมื่นนั่นเองไปเลย
18,000
มันแบบ
ไม่ป้องกัน
ได้เช็ค no trigger ครับ
damage check ไคริ
ผ่านเลยอันนี้ยืนนอก turn นะแต่ว่าขออนุญาตเอาออกเพราะว่ามันไม่มีผล
เป็นจะหนึ่ง โอ้ย ทิ้ง critical เลย
ได้ครับ
ride อยู่นี่ คิโรยะ Call เมลตี้ skill ของเมลตี้ตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว
เฮ้ย
แต่ว่าไม่มี
ก๊อปปี้
skill เกี่ยวกับเพื่อนในไคริ skill ของเมลตี้มาลงสนามใน main phase 1 บาท call การ์ดจากมือ1ใบ และจั่วหนึ่ง
อย่างเช่นกรณีนี้เนาะก็คือ น้องขนมปังเนี่ยน้องเขาไม่มี skill เพื่อน
ก็เป็นเพื่อนกัน
แต่เมลตี้มี skill เพื่อนสองคนนี้ก็จะถือว่ามีเพื่อน
ข้อ
อยู่ในสถานะเพื่อนนะครับ
เอาแล้วนะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
18,000โจมตีไปที่ vanguard skill ของตัวซาลาเปาขนมปังอะไรทุกอย่างหนึ่งที่นั่งแทะงำๆอยู่ ส่อง top กองหนึ่งใบเมื่อ boost ที่ rear guard ไปไว้ใต้หรือไว้บนเลือกไว้ใต้
ลด no guard เลย ได้ไปเช็ค no trigger
คิโยระโจมตี skill ของคิโยระช่อง vanguard ยก rear guard ขึ้นมือได้หนึ่งตัวยกเมลตี้ขึ้นมือ
นี่เลย5,000
ได้เข้า ได้เช็ค ปึ๊บ critical trigger ให้ทั้งหมดกับ vanguard
โอ้โหขี้โม้จริง 2 damage heal trigger heal ได้พลัง van นี่เราโม้กว่า
โอ้ยตีไม่เข้า dam เยอะ trigger โอ้ยไม่เข้าแล้ว
คีพลัง van นี่โม้แล้ว
งั้นขอเอา boost แล้วส่อง top deck ไว้หน่อยดีกว่า เลือกแปะบน
โอเค
ผ่านเลย
stand and draw ทิ้งเลยครับเกรดหนึ่งไว้นี้ และ ride ครับผมเป็นตัวของลิกะเซนะ skill ของตัวนี้เมื่อถูก ride ทับครับผมด้วยลิกะเซนะ superior call ลงช่อง rear guard งั้นเราขอก๊อปปี้มานะเมลตี้ skill ของเมลตี้ก็ตวัดหนึ่งใบ call จั่วการ์ดหนึ่งใบ
มาต่อคอลัมน์เดียวกัน
สถานะเพื่อนทำงานได้นี่บวก2,000พี่ยศในเมื่อแปะ top อย่างนี้ ขอเล่นแค่นี้แล้วกัน
No guard
ยังตีก่อน18,000
ไม่สองเหรอ
สองจีชวบไว้บน
damage check คิว trigger คิวได้ ไม่ได้
55 20,000 vanguard
20,000เช็คเป็น30,000เพราะฉะนั้นแล้ว skill ของลอเบิลโชว์การ์ดที่เมลไคริชิวเพิ่มขึ้นอีก10,000มิดเลย
ได้เช็ค critical ผ่านเลย
บอกแล้ววิทยารู้ทัน stand กับจั่วหนึ่ง ทิ้งไคริ ride ไคริเกต3ยังไม่หมด ข้อ1 counter blast call การ์ดจากมือ1ใบ ข้อจั่วหนึ่ง ไม่เรียกทำ skill นะคะ เพราะว่าไม่เกิน battle โจมตีไปที่ vanguard 16,000 สอง top deck 1ใบ เลือกไว้บน
15,000
โอเค18 สอง top deck เลือกไว้บน น่ากลัวแล้วสิ
ปล่อย damage check ไม่มี
vanguard โจมตี soul blast 1
ถ้าเป็น over เข้ามา
ยก
เอาสิอ่ะ
อะไรอะ
15,000ไง2ได้
ไหนเช็ค draw trigger พลังให้ van จั่วหนึ่ง second check heal trigger พลังให้ van
ขี้โม้ PG
ผ่านเลย
turn จัว
ไม่เพราะพี่อาจะยกนี้เพราะพี่อาเสียดายเกมหนึ่ง
skill ใบนี้บอกว่าเมื่อมีการ
โดนหลอกไว้อย่างนั้น
เมื่อมีเพื่อนใบอื่นไม่ใช่โดนหลอกใช้กีชั้นปลา2ได้ถ้าเดินไม่ออกถึงออกดอกเดียวออกดอกไม่ออกก็ไม่เข้า ไม่โดนหลอกเลยเธอแค่โม้ เมื่อมีเพื่อนใบอื่นอยู่เวลาจะ ride เป็นฟอร์เทีย ride ฟรีครับ ride เลยฟอร์เทีย
อยากได้จากไลฟ์ฟรี
คอเอาละ
เป็นเพื่อนแล้ว ทุกตัวจับมือกันรวมพลัง
สถานะเพื่อนครับผมบวก 2,000 แล้วก็ฟอร์เทียมีความสามารถเพื่อนด้วยแปลว่าตัวนี้ก็มีเพื่อนอันนี้มีความสามารถเพื่อนทั้งคู่สองคนนี้ก็อยู่สถานะเพื่อนเหมือนกัน ไปเลยฟอร์เทียตี vanguard 23,000 twin drive first check draw trigger ตัวหนึ่ง
No guard
พลังให้กับอันนี้18เองให้ rear guard ข้างนี้ครับ second check heal trigger นี่ขี้โม
โอ้ยได้โมจังได้เหมือนกันเลย
แน่นอนเราก๊อปปี้กันมาพลัง vanguard
ได้เบ็ดเช็คนี่ไง critical ทั้งหมด van
ที่พลัง vanguard ก็เพราะว่า skill ของฟอร์เทียครับ counter blast หนึ่งใบมาจบ battle ถ้าพี่ว่ามีเพื่อนใบอื่น5ตัว ก็คือ1 2 3 4 5อันนี้อยู่ฐานะเพื่อนด้วย ทิ้งมือหนึ่งใบ
stand Vanguard ได้-1บวก5,000
stand ใช่ได้ลบ1บวก5,000จุงแว็บ อันนี้ตีก่อน28,000 skill ดูกองแว็บ ไม่ล่ะ
28,000อย่างนั้นเหรอ
ใช่อันนี้28อันนี้เวลาตีบวกตามเพื่อน
33,000
ใบอื่น28,000หนึ่งได้
มีคีย์เดียว no guard
ใครบอก มี2คีย์ต่างหากได้เช็คไม่มีมีคีย์เดียว
ได้ไปเช็ค ไม่มี
โอเคอันนี้บอกว่าเมื่อตีครับผมถ้าตีเกรด3หรือสูงกว่ามันจะบวกเขาเพิ่ม5,000ไอ้บวกเพิ่ม2,000ตามเพื่อนใบอื่นทุกๆ1ใบตอนนี้มี1 2 3 4 5มี5ตัวบวกหมื่น 28,000
28,000ขอแค่5,000เท่านั้นไอ้ขอหมื่น ซึ่งเอาไปเลย15,000 heal trigger
โอเคจบ turn มาเก็บ
stand จนหนึ่งใบ เฮียขอทำการ ride ค่ะ แอตเทอร์ไซ X ไลท์ไคริ คอค่ะ เมลตี้
ขี้โกงเอาของฉันไปใช้
skill บาทหนึ่ง คอมือหนึ่ง เจอหนึ่ง เมลตี้บอก5,000จาก skill ของไคริตัวที่ลงมาใน turn นี้ skill ของเซซิเลีย reverse บาทหนึ่งจั่วหนึ่ง
โอเค
บอก5,000จาก vanguard
โอเค
ไม่ใช่ reverse ไม่เกให้ด้วย
ไม่เป็นไรไม่แย่ปล่อยนิ่งอย่างนี้เลย
ตี vanguard skill ไว้ใต้
22,000
17บวก5,000 22ใช่แล้ว
หมื่น
ตี15
intercept
โอเคเสียเพื่อนตี ยก คอ2ตัว
จะโดน over ไหมเนี่ย
คอมมูนิตี้ แล้วก็
ดูดิพี่ย่าของพี่ว่าไปใช้
ข้อเป็นลาพัม skill ของลาพัมทำงาน superior call การ์ดจาก soul เกรด3หรือต่ำกว่า
สองต่ำกว่า
2หรือต่ำกว่าได้ call เป็นตัวของเคียวละและตัวที่ออกมาใน turn นี้บวก 5,000
ป้องกัน 15,000 สองได้เข้า
พี่ยามี triple ได้เลยนะ
เอาเลย
ได้เช็ค ได้แล้ว heal trigger
อ้าวคีโมเยอะ
ฟื้นฟู1 damage
จะได้ฮิวสองใบนะเดี๋ยวฉันจะได้ฮิวบ้าง
ส่งผลทั้งหมดให้ vanguard
เอาได้ดิ
second check ออกมาต่อเช็ค ไม่มีโหเสียใจ
ยังไม่ถึงขั้นนะ
23,000โจมตีที่ vanguard skill ไม่ได้
15,000
ตัวนี้เมื่อ boost บวกอีก 5,000
มาถกบูท
33 vanguard
ไม่กาดโว้ย รอพลังจัวเนี่ยแหละความแข็งแกร่ง
ผ่านเธอเลย
แต่ทำไมปล่อยแต่แรกวันนั้น Stand and draw Persona ไรฟอร์เทียตัวหนึ่ง มาแล้วสินะ
Dragonic Overlord
D N ไม่ใช่ นี่แหละคือใบที่ทำให้บดนี่ใบนี้เลยของดี
มีไหม เพื่อนอีกแล้ว ทุกตัวเป็นเพื่อนกันหมดเลยพี่ย่าไม่เห็นมีเพื่อนเลยตรงนี้พี่ย่าเป็นศัตรูกันหมดเลยทั้งสนาม
หรือว่าเราจะเอาตัวนี้มาตีดีนะไม่เป็นไรคนนี้แหละได้เอามือไปทิ้งคอร์สพีจีไว้ ถ้าเราอยากได้เพื่อน เราต้องมีเพื่อน5ตัวเลยเนี่ยไม่เอาเปลือง ไม่เป็นไรลงไว้เงี้ยแหละ ไปเลยฟอร์ตี้อ่ะ 33,000
พี่โอ๊ตไม่ใช่กีคีหรอก no guard
twin drive จัดไปก่อน1คี พลังให้ vanguard
ทีเดียวพอนะ
ฮึบ ไม่มี
โอเค2 damage คุยได้ damage check ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger
คาร์บานหนึ่งถึงมือหนึ่งลุกบวก5,000ได้ลบหนึ่ง ตี31,000 skill ของขนมปัง2กองเอาไว้บน
ป้องกันด้วย front trigger
โอเค skill ใบนี้เมื่อจบ battle ที่ตีแล้วมีเพื่อน3ใบหรือมากกว่า soul blast หนึ่ง เอาตัวเองกลับขึ้นมืออันนี้ก็จะตีเบาลง 2,000 แต่ช่างมันเถอะ ตี38,000 2 cri
ป้องกันได้ perfect guard ยังไง ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งใบนี้เลย
Drive check
over trigger
over trigger
รู้ทันจ้ะ
ตัวหนึ่งได้รับ skill rear guard ทุกใบบวก10,000 แล้วก็
เราจะการดข้างๆยังไง
PG ไงล่ะพอพี่ว่าไม่สนใจแล้วไงพี่เลยยกขึ้นมาตี
เท่าไหร่
100 ล้านกว่าๆชอบมาชอบมา
perfect guard ทิ้งขนมปัง
จบ turn แล้ว
จั่วหนึ่งใบ
ซึ่งในใบนี้บอกไว้เลยว่านายเป็นคอร์ส PG แน่ๆ
โอ้ยพี่ยังไม่อยากคอตอนนี้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องตีแค่นี้ เมื่อถูกบูทบวก5,000 23
15,000
โอเคตัดข้างหน่อย
ตัดข้างโอ้ยแย่ละ การ์ด
Vanguard โจมตีไปที่ vanguard skill 1 2ขึ้นมือ ข้อ หลายๆก็ยกได้นะ skill ลากมา มันเมื่อลงสนามบวก 2,000
ไม่ลงสายมาบูนะ
เมื่อลงสนามจ้า 5,000
เพิ่มไปการ์ดทิ้งแค่3บอกแล้วเอามาทิ้งคอพีจี
triple drive ไม่มีมาช้าไป ไม่มีไม่เอาแล้ว over trigger
<laughs> โดนเอาคืนแย่แล้ว
นี่เอามาเอาคืน100 ล้าน ทุกตัวในสนามบวกหมื่น
เริ่มแรง
จนหนึ่ง ยิงลงไป เอาเลยนะพี่โอ๊ต ตีที่ vanguard
ไม่การด ไม่มี
100 ล้าน
PG
สอง top deck ก่อน ไว้ใต้
แต่เป็นทีก็ไว้บนนะโอเค
น้อยเนี่ยเป็น trigger แต่ไม่ใช่ heal
จัวพัฒนา จัวไม่ใช่คอ23,000เป็น
23,000อย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้ฐานะเพื่อนทั้งกระดาษแล้ว อ้าวมีการวัดไดเกิดขึ้นเดี๋ยวนะ
อ๋อพีโอไดโอเวอร์ด้วยนี่หว่า
เดี๋ยวลื มเดี๋ยวเวอร์33,000แล้วอันนี้เลยละ20,000 33,000เพื่อตีวางหมื่นนะก็ได้ ลืมได้โอเวอร์
อืม
โอ้อะไรวะน่ะ
สองได้ 33 43 48สองได้
48 2ได้ทวินได้เฟิร์สเช็คดอดิเกอร์ตัวหนึ่ง พลังแวนอยู่แล้ว โอ้แวนตีเบามาก เซคันเช็ค โอ้ย สกิลแวนครับมีเพื่อน5ใบคาร์บัน1ทิ้งโพโซน่าไปเลย ลุกบวกอีก5,000อันนี้ตีก่อนสกิลบวกอีก10,000เป็น18 28 38 48สกิลนมบังจึ๊บไว้ใต้
Perfect guard ทิ้งใครนี่
28,000 1ได้
หนึ่งได้เช็ค
ได้เช็คคีย์คอดิเกอร์เอาเวน
หน่อยนี่แล้วเม็ดเช็คไม่มีตา
ฮ่าฮ่า
ย ไม่พอ
ก็ถ้าเกิดว่าพี่ระยะหลอดชัวก็ไม่ชนะเหมือนกัน
ไฟที่สองไฟที่สองนี่ฟอร์เทียเก่งไหม
ได้ออกสิเด็กได้
ชนะด้วยชนะไคลิกด้วยเก่งมาก
มันคือเด็กได้อะคือถ้ามันได้ออกมันก็เก่งแหละตามหลักแล้วเด็กมันเป็นเด็กสุดยอดเด็กได้อยู่แล้ว
ตอนนี้พี่ยาเริ่มก่อนเพราะพี่ยาเพ
ใช่ ตัว5ใบ
เปลี่ยน2
เป็น3ครับ ชึบ ได้อยู่
เทิร์นจัวหนึ่ง ทิ้งค่ะ แล้วก็ของมาไหลผ่านเลย
ต้นจัว ทิ้ง คีก็ได้ ไล่เริ่มหลังตัวหนึ่ง ข้อคนบุตรหมื่นสำคัญมาก 18,000
โนกาด
ได้เช็ค ไม่มีเกอร์
ไม่มี
ผ่านเลย
จัวหนึ่ง ทิ้งไคริเกต3ดีไหม ดีก็ได้ ไลท์ เป็นคิโยระ
อุ้ยโห อยากได้หมื่นขนาดนั้นเลยเหรอ
17 2ท็อป ไม่ตาย
trigger มาฮึบขี่พลัง van เอาละเชิญเลย
ได้เข้ายกขึ้นเอาละช็อตนี้แหละได้คิไหลแน่แดมได้เช็ค ไม่มี
โอเคถือว่ารอดไป จะวิว stand and draw แน่นอนว่าเกียร์3ได้มาก็ต้องไปทิ้งละ ride แล้วก็ skill ride กันหนึ่งไหลลงเรือ
ยังไงยังไง
ชุดกลัวโดนกักแดม <laughs> อย่างนี้แล้วกัน
โนกาด
ได้เช็ค ไม่มี trigger โอ้โหได้เกียร์3อีกแล้ว
ไคริเกต3
18,000
ป้องกันในคิ
จบ turn จ้า
สแตน จบการ์ด1ใบ ไหนเมลตี้ล่ะ ทิ้งฟอนก็ได้และทิ้งการป้องกันไลท์ไคริ ข้อ
โอ้ย RPG แบบไม่เกรงกลัวกันเลยเหรอ
ปาร์ต จหนึ่ง โอเค ไป2ท็อปเด็ก1ใบใบใต้12
5,000ด้วยเมลตี้
17แวนการ์ด
โนการ์ดดับเช็คเมลตี้
แวนตีเมลตี้พี่ยาหายงั้นก็ยกแบบนี้แล้วกันคิดก่อน แบบนี้เลย
จ่ายโซ่ด้วยนะ ตีใครครับ
แวนการ์ด
ไม่การ์ด
PG
PG แยะ
ไม่มีนมปัง
แล้วไม่ใช่ PG
ผ่านเลย
โอ้ยอย่ามาด้วยกัน stand and draw
เบลตี้ไฮ
ฟอร์เทียครับ ride ฟรีครับด้วย skill ของไลลาเกต2
เบลตี้ไฮ
อยู่ในอะไร บ้านหนึ่ง ข้อจัว ไปเลยฟอร์เทีย23,000 vanguard
โนกาด
ตอนนี้เป็นเพื่อนทั้งบอร์ดแล้ว twin drive มาเลย trigger ของฉันไม่มีเลย
ไม่มีอีกแล้ว
กระบาลหนึ่งใบของฟอร์เทีย ทิ้งไปเลยเกสาม คือใส่มาเพื่อโดนทิ้งเลยตัวนี้ ลง5,000โอเคเข้าทุกเลน18,000
ไม่การ์ด
ได้เช็ค heal trigger heal ได้แป๊บนึงนะขอนับพลังก่อน
หิวด้วย อยากหิวบ้าง
อันนี้23อันนี้28ถ้าเป็น38เอาข้างนี้ด้วย
ขอหิวบ้าง damage check ไม่มี
เอาละ28
อีกข้าง
33อันนี้บูทเมื่อบูทให้เพื่อนบวก5,000
damage check trigger heal
โอ้ย
heal ได้
ขอ15,000 33,000
เอา heal ที่ได้มา
ผ่านเลย
turn จนหนึ่ง ได้เวลาไหลใครนี่เกซี ขึ้นไปนมปัง ข้อบัสตัวหนึ่งแต่นมปังกับตัวที่ลงมาบวก5,000ด้วย
โอเค นี่จะขอไปว่าที่ละหมื่นอีกแล้ว
26,000เอ้ย20,000 21,000สองท็อป ไอโอน
intercept ป้องกัน
โจมตี14
15,000ทำไมไม่ปา15,000ตรงนี้วะแล้วก็ปา5,000ตรงนู้นโอ้ไม่นะเล่นพลาด
แวนตี้ ยกสกิล ข้อมือ
เล่นพลาดแล้วว่า
ข้อ จากนั้น skill ตัวนี้ก่อน battle phase ข้อหนึ่งตัว ข้อ5,000 5,000ตัวนี้ลงมาบวก2,000 skill ตัวนี้ลงมา rear 4ตัว blast หนึ่งบวก5,000ตัวหนึ่งจาก van
แหวนไม่กาดก็ได้อะ
ที่ยาเอาไปที่อยากได้มาแล้วได้เช็ค ไม่มี second check final check ไม่มี
จน trigger หนึ่งจะหยุดได้เลนหนึ่ง damage check kill trigger พลัง van
22 rear guard skill ไว้บน
ไอ้มันเท่าไหร่อ่ะ
16 21 16 26 3 26บวก2 28
28
อันนี้ตีข้าง22
ปล่อยครับ
28 vanguard
15,000
ผ่านเลย
Stand and draw persona อะไรครับฟอร์เทีย จัว ขึ้นไปไม่ขึ้นก็ได้ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นดีกว่าคอ ไปเลย draw trigger
เป็นเพื่อนด้วย
เป็นเพื่อนทั้งหมดครับ van ตี33,000เดี๋ยวนะเราต้องสลับอย่างนี้ดิ
นี่แน่เอาไปทิ้งมือหนึ่ง
twin drive first check critical trigger ผลทั้งหมดตัวกับ vanguard second check PG ครับ counter blast หนึ่งใบมีเพื่อน5ตัวทิ้งมือหนึ่ง ทิ้ง PG ไปเลย ลุกหัก5,000ได้ลบหนึ่ง เอา PG มา38,000 2 cri
ทิ้งมือหนึ่ง
ได้ check draw trigger พลังข้างนี้ตัวหนึ่ง
ข้างนู้นเท่าไหร่
33,000อันนี้เวลา boost ให้เพื่อนบวกอีก5,000แล้วก็อันนี้มาตีบวกอีก10,000เพราะเพื่อน5ตัวมันก็จะเป็น18 23 33 43อันนี้33อันนี้32
32
32ขอ20,000
กับ43
ใช่
front trigger ขอนับหมื่น
43,000 vanguard
23
ขอ25,000
48
จบ turn ทำไมพี่ยังไม่ปา front ข้างนี้นะ
เพิ่มจนหนึ่ง ไม่มี ride แต่ว่ามีนี่เนี่ย
ถึงมีไรจะไรทำไม
จนหนึ่งบวก5,000
โอเค
เวลตี้อยู่ไหน
อยู่ในพี่ยศลงไป2ตัวมั้งเมลตี้เนี่ย
เอาไปเลย ดีไหม ไม่ดีอ่ะเก็บไว้ดีกว่าแต่ว่ามันบูทมันไม่ลงไม่เป็นไรตีเลย16แว่น
16 van ขอ5,000
สกิดไว้ก่อนเลี้ยงสกิด
อ่ะ
22 2ท็อป
หมื่น
ไว้ใต้ เดี๋ยวพี่อาจจะได้2เมลตี้ชัวร์เลยเนี่ยแวนตี้ สกิล ไหนไม่ ดูมือก่อน นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ ดีไหมไม่แบบนี้ ตรงนี้แบบนี้นี่ นี่โอเค
โอเค
แล้วก็นี่ ตัวนี้ไม่ถูกบูทบอกแค่5,000จากแวนนี่5,000ตัวนี้5,000บาส1จั่ว1 จั่ว
แวนโอกาส
ฮิว
โอ้แย่แล้ว
ฟื้นฟู1 damage เมลตี้อยู่ไหน
ตอนนี้ได้ฮิวดีกว่าเมลตี้เยอะเลย
ไก่นี่ ไม่มียังไม่ เจอ
damage check heal
ฮิวไม่ได้
พลัง van แต่ heal ไม่ได้ ไม่ตีเข้าอีกอ่ะ
25
อันนู้นเท่าไหร่
17 27
27 ถึง 25บอย ขี้นี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเท่าไหร่นะ
27
พลังข้าง 15,000โอ้จะเอาดิเอาไป
ผ่าน
มันตีแวนเข้าไม่ตีด้วยนะ
ไม่ตีก็เจอกาดอยู่ดี
แต่ได้ 15,000 ไง
ไม่เอา
ไม่เอาไปเราจะเถอะแล้วล่ะ Stand and draw เทโซนะ ไลโด จั่ว คอเพื่อน บวก 2,000 ฟอร์ตี้อ่ะตีแว่น 33,000 อันนี้เวลาบูทบวกอีก 5,000 แล้วก็อันนี้เวลาตีบวก 10,000
ถ้าอยากรอด อยากรอดอ๋อ 33 เพอร์เฟกต์การ์ด
ต่อไปซะ over trigger แห่งความรัก
ทิ้งเป็น ทิ้ง
Twin drive first check ไม่มี second check ไม่มีอะไร
ตรงนี้ปล่อยดีกว่า
counter blast หนึ่งทิ้งมาหนึ่งไปเลยเกียร์สาม stand บวกอีก 5,000 28,000หนึ่งได้
2 8เป็น38,000ป้องกันที่ฮิว2ใบ43,000
ไม่อยู่หรอกนะเพราะว่าพี่มี
อยู่
over trigger อยู่ไงล่ะ drive check ไม่มี เฮ้ยได้บอร์ดแล้วจะการยังไงล่ะนี่ 18,000 28,000 van 43
28,000กับ43โชว์ไคริและ intercept
43,000 vanguard
กี่
ไม่ยอมยกไม่เอาเสร็จนี่จริงๆนะจะจั่วอย่างเดียวเลย
ใช่เพราะตอนนี้มือไม่ค่อยจะมีตัวหนึ่ง
หนูไม่ค่อยจะมีมือเลยนะนี่ก็ไม่ค่อยจะมีการแล้วเหมือนกัน
ข้อ เก็บ บวกหมื่น เป็นบวก15,000จากแว่น
แรงซิจริง
โอเคเริ่มต้นการโจมตี
มาเลย
17 vanguard
5,000
28 vanguard
โอ้โหนั่นตีแล้วใช่ไหม
van ตี skill ดูมือก่อน1 2ไม่เอา มือเพื่อ3ใบต้องงี้แหละ1 2ไม่จั่วแล้ว คอ skill ล่าออกมา แล้วก็ skill เก็บ1บวกหมื่น
โอ้ โดนตี เดี๋ยวนะอะไรบอกพลังไงบ้างนะ
นี่ 5,000 van กับ5,000ตัวเองตอนโดน boost เนี่ย ได้เดียว
ครับ
ตาจนแล้วสินะ triple drive check over trigger มาไม่มี ไม่มี ฟอน เอาไปนี่แน่ไปสุดท้ายนี่เอาไปเลยได้เดียวใช่ไหม แตกพ่าย
ไม่พอไงมันต้องวัดใดถ้าไม่ออกก็ PG ข้างนี้แล้วก็15,000
พอเหรอ
อ้าวก็28ไหมเหรอถ้าไม่ได้ออกถ้าใดไม่ออกไง
38 อ๋อใช่
ต้องวัดได้เดียวอยู่แล้วเพราะว่าถ้าได้เดียวคือถ้าไม่ออกก็ PG ข้างนี้แล้วก็15,000
พอแล้วเรา
โอ้ยโอเวอร์อยู่บนนี้
ไม่ถึงหรอกก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปไฟระหว่างไคลินะคะและฟอร์เทียก็เป็นไคลิกับฟอร์เทียเสมอเป็น 1-1 ในคลิปนี้นะคะ โคตรสนุกเลยค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะคะสำหรับ deck ไคลิและฟอร์เทียเวลาเจอกันสนุกมาก
ครับ
ใครที่อยากดู deck list นะคะก็ deck profile มีนะคะถ้า หาไม่เจอใต้ description มีอยู่นะคะกด มาดูได้เลยแล้วก็ส่วนใครนะคะที่ชื่นชอบเราอย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราวันนี้พี่โอกับพี่ยาขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย